แมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศรีไม่มี ฉันตื่นแต่ตอนไก่โหแบกกระบุงลูกโตเก็บสมองมา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยว เขาสาวนครชัยศรี ข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองแต่คลองไม่ค่อยมี ทำมาเที่ยวที มา สิ นะฉันนานๆเจอแฟนเหงื่อไม่ค่อยแห้ง
สยาม ได้ปราบศึกศัตรูคู่สงครามปราบเสี้ยนหนามแผ่นดินถิ่นไทยมา ครั้งโบราณหาญกล้าออกหน้าทัพ ความ
ในนามคณะผู้จัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มกรุงธนใต้ สร้างอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้ประชาชน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ สำนักงานเขตหนองแขมร่วมกับคณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตหนองแขม มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์และกลุ่มการปฏิบัติงานของสำนักงานเขตกลุ่มกรุงธนใต้จัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มกรุงธนใต้สร้างอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้ประชาชน ตามนโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัฐบาลและของกรุงเทพมหานครที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาและเสริมสร้างขีดความสามารถให้กับประชาชนโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์
คณะกรรมการการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาเขตหนองแขม อธิการบดีมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ ผู้อำนวยการเขตกลุ่มกรุงธนใต้ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมอาชีพสำนักพัฒนาสังคม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มกรุงธนใต้สร้างอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในวันนี้ การจัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มกรุงใต้สร้างอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน เป็นอีก หนึ่งโครงการที่จะขับเคลื่อนการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในระดับชุมชนของกรุงเทพมหานครได้เป็นอย่างดีก่อให้เกิดความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากชุมชนและภาพรวมของกรุงเทพมหานคร และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้การจัดงานในครั้งนี้จะได้เสริมสร้างรายได้ลดรายจ่ายสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนต่อไปและขอขอบคุณคณะกรรมการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมพัฒนาเขตหนองแขม ที่มีส่วนร่วมดำเนินการจัดงานและขอบคุณมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้พร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุน ให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาของเขตเองนะครับทางอธิการบดีก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็วันนั้นก็ไปรับนโยบายซึ่งเราทางกรุงเทพมหานครทุกจังหวัดครับรับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรี ขณะนั้นคือท่านเศรษฐาทวีสินนะครับเป็นนายกรับมานะครับก็เรามาจัดท่านให้นโยบายว่าจะมากระตุ้นเศรษฐกิจในช่วง3เดือนนะครับตั้งแต่ น่าจะตั้งแต่เดือนสิงหานะครับถึงเดือนตุลาประมาณนี้นะครับก็กรุงเทพมหานครรับสนองนโยบายรัฐบาลเพื่อให้เศรษฐกิจของชุมชนหรือเศรษฐกิจกรุงเทพมหานครดีขึ้นนะครับแล้วเราจะจัดงานกันทั้งหมด 36 ครั้งนะครับกลุ่มเขตละ 6 ครั้งตลอดเวลา 3 เดือนนะครับก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วจึงขอเปิดงานกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มกรุงธนใต้สร้างอาชีพ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนณบัดนี้
ครับครั้งที่1ครับ2ครับและครั้งที่3โอ้ปรบมือดังๆเลยครับ ก็เปิดอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มกรุงธนใต้นะครับสร้างอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนครับ
ช็อปเพลินเดินชิลชิมอาหารอร่อย
ชิมอาหารอร่อย ชุดที่2นะครับ
ไหลหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อย ได้เป็นบ่ล่ะ ก็รอกล้องหลังกล้องหลัง
นี่รู้อย่างตอนนี้ถ้าไม่มีบัตรมาช่วยฉันรู้สึกหายใจไม่ออกเพราะฉันขาด
ก็ถือว่าในก็เดินเข้ามาสู่การเขต กระตุ้นเศรษฐกิจกันในเขตหนองแขมนะครับ ครับสำหรับร้านค้านะครับที่มีผู้ที่สนใจสินค้านำคูปองส่วนลดนะครับไปรับเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้านำคูปองส่วนลดนี้นะครับมาแลกเป็นเงินสดที่กองอำนวยการนะครับในวันนะครับมาแลกเป็นเงินสดคืนได้นะครับคูปองส่วนลดนี้เราจะแจกให้กับผู้ที่เดินชมงานทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น บริเวณนะครับก็สามารถมารับคูปองได้เราจะมีช่วงเวลาในการแจกด้วยนะครับก็ขอ เอ้าเข้าอีกแล้ว
วัดความดันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่มางานนี้นะคะ
ครับในชื่อชุดนะครับแฟชั่นโชว์เดินแบบน้องหมาแสนน่ารักนะครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
เชิญรับชมได้เลยครับ
ไทยสมายกรุ๊ปนะคะ เป็นบัตร ขึ้นรถลงเรือนะคะ รถบัสที่เป็นสีน้ำเงินค่ะ ใช่ค่ะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็จะมี
ตอนนี้เรามีโปรตัวนี้ถูกมากเลยจาก 16 บาทเหลือ 12 บาท
จากเขตในจากพื้นที่กรุงธนใต้ค่ะ แต่เดี๋ยวจะมีอยู่ร้านหนึ่งค่ะทีเด็ด ของเขตหนองแขมนะคะ อันนี้จะเป็นร้านในพื้นที่ของเขตกรุงธนใต้ค่ะภาษีเจริญราชบูรณะ
มากๆเลยนะครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับบนเวทีแห่งนี้ยังมีดนตรีสนุกๆให้เราได้ชมกันต่ออีกนะครับ
บางแคค่ะท่าน อันนี้จากเขตบางแคค่ะ
ก็ถ้าเดินเมื่อยประยุกต์ทั้งไทยและสากลนะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็กำลัง
รวมเข้าด้วยกัน
เป็นที่นิยมนะคะคาดว่าน่าจะสนุกสนาน
เดี๋ยวเรากลุ่มกรุงธนใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแจก
นมสดแล้วก็ร้านจำหน่ายเสื้อด้วยใช่ไหมคะทรายนะคะทรายของน้องๆหนูๆนะก็สามารถมาเล่นกันได้โอเค